หก ทัศนคติที่จะฉุดรั้งคุณไม่ให้ประสบความสำเร็จไม่ให้คุณก้าวหน้าคือ หนึ่ง เอาแต่ฝันถึงวันที่จะเจริญก้าวหน้า โดยไม่แสวงหาความรู้ไม่พัฒนาตัวเอง เอาแต่นั่งรอนอนรอโอกาส ให้โอกาสมันวิ่งเข้ามาหา ไม่ยอมวิ่งหาโอกาส คนเหล่านี้ขาดความขยันหมั่นเพียร สอง เมื่อเจออุปสรรคก็ถอดใจง่ายๆ ล้มเลิกกลางคันไปไม่สุด ไม่แก้ปัญหา เพราะคิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถ คนเหล่านี้เป็นพวกเหยาะแหยะใจเสาะเปราะบาง สาม ยึดติดกับสิ่งเดิมๆ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง และไม่สนใจความรู้ด้านอื่นๆ ที่นอกเหนือไปจากสังคมที่ตัวเองเคยอยู่ ความรู้ที่ตัวเองเคยมี เคยพูดเคยคุย คนเหล่านี้ยึดติดเหนียวแน่นยิ่งกว่าตังเม สี่ คิดไปเองว่าตัวเองไม่มีความสามารถทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ ทั้งๆที่ตัวเองอาจจะมีศักยภาพมากพอ เพียงแต่ไม่ได้ลงมือทำ ไม่ได้ทำมันอย่างจริงจัง คนเหล่านี้มักจะกดศักยภาพของตัวเองไว้ ห้า กังวลไปกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น และคิดถึงแต่เรื่องราวลบๆและน่ากลัว ทั้งที่มันยังไม่เคยเกิดขึ้น คนเหล่านี้เป็นพวกขี้ขลาดหวาดกลัว หก ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ไม่ได้สำคัญ ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไป วันแล้ววันเล่าและไม่ได้ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน และไม่ลงมือทำแบบใหม่สักที คนเหล่านี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องทำอะไรก่อนอะไรหลัง มาฝึกไปด้วยกันกับกฤษศิลป์อินดี้ เชื่อว่าชีวิตนี้ดีขึ้นได้อีก กดหัวใจ กดเม้นต์ กดหัวใจคอมเมนต์ให้แชร์ออกไป ขอบคุณข้อคิดต้นเรื่องจากจ็อบไทย และพบกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ